สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ branding ครับ ว่า branding คืออะไรแล้วทำไมถึงมีความจำเป็นที่เราทุกคนควรจะมีครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่นักพูดสร้างแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็ไม่ใช่โค้ชอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งครับที่ทำธุรกิจแล้วมีอยู่ 2 แบรนด์ด้วยกันครับ แบรนด์ Kobkhun ก็คือแบรนด์ของการตลาด marketing แบบเครือข่ายเนาะส่วนอีกแบรนด์หนึ่งครับก็คือแบรนด์ PT Food ครับพลังธรรมชาตินะครับเป็นธัญพืชในประเทศไทยครับในฐานะที่เป็นนักธุรกิจคนหนึ่งครับที่ให้ความสำคัญกับ branding นะครับผมก็เลยอยากจะมาเชิญชวนนะครับให้พวกเราทุกๆคนครับมีแบรนด์ขึ้นมา ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าในเมื่อคุณเป็นนักธุรกิจแล้ว คุณจะทำให้คนอื่นเขามี branding มันก็คือการสร้างคู่แข่งตัวเองหรือเปล่า ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราทุกๆคนนะครับมี branding เป็นของตัวเอง เราสามารถที่จะสร้างระบบนิเวศของการทำธุรกิจที่สวยงามร่วมกันได้ครับ แล้วก็ท้ายที่สุดครับ ลูกค้าจะได้ประโยชน์สูงสุดจากพวกเราหรือสิ่งที่เราทำครับ แล้ว branding คืออะไรทำไมเราต้องมีครับ ลองมาคิดกันดูนะครับว่าถ้าเราขายสินค้าคุณภาพเดียวกัน ลูกค้าจะตัดสินใจที่ราคาจริงไหมครับ ส่วนถ้าเราขายสินค้าราคาเดียวกัน ลูกค้าก็จะตัดสินใจที่คุณภาพครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราขายสินค้าราคาเดียวกัน และคุณภาพเดียวกัน ลูกค้าจะตัดสินใจเลือกคุณที่อะไรครับ นั่นคือตัดสินใจเลือกคุณที่ branding ครับ แล้วเวอร์ชันของ branding ครับผมอยากจะแบ่งเป็นเวอร์ชันย่อยๆ หลายๆเวอร์ชันนะครับ อันเนี้ยเป็นคลิปของการ intro ก่อนนะครับ ว่า branding คืออะไรและมีความจำเป็นยังไงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคลิปเรื่องของจุดเริ่มต้นของแบรนด์นะครับ brand purpose นะครับ จุดมุ่งหมายของแบรนด์ของเรา และรู้จักกลุ่มเป้าหมายครับ การทำ research แล้วก็ brand positioning ครับ แล้วก็สมดุลระหว่างความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ธุรกิจ สุดท้ายที่สุดนะครับคือความสำเร็จของทีมครับ แล้วก็ระบบงานต่างๆที่เล่ามานะครับ จะแบ่งซอยไปหลาย ๆ เวอร์ชันด้วยกัน แต่ว่านี้เราจะมาคุยกันก่อน จะมาเกริ่นกันก่อนว่าทำไมการมี branding มันถึงสำคัญ ถ้าเราถามคำถามครับว่าถ้านึกถึงน้ำอัดลมโคลา น้ำอัดลมนะครับที่เป็นน้ำโคลานะครับ เรานึกถึงน้ำอัดลมยี่ห้อไหนครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะครับในใจก็จะนึกถึงยี่ห้อสีแดง หรือบางคนก็จะนึกถึงยี่ห้อสีน้ำเงิน แต่จริง ๆ เรารู้ใช่ไหมครับว่าน้ำอัดลมที่เป็นน้ำโคลาในประเทศของเราเองไม่ใช่มีแค่2แบรนด์ มีหลายแบรนด์มากๆเลย แต่ว่าในใจของเราครับ เราใช้ความคุ้นเคย ใช้ความรู้สึกของเรานะครับ และความผูกพันในแบรนด์ของเราครับ นึกถึงแบรนด์ไม่สีแดงก็สีน้ำเงินจริงไหมครับ นี่คือการดึงส่วนแบ่งของการตลาดมาครับ วันนี้ครับแน่นอนครับในการตลาดแบบเครือข่าย เราสามารถทำได้ทั้ง outbound marketing และ inbound marketing ครับ outbound marketing ก็คือการตลาดแบบที่เริ่มเดินเข้าหาครับการตลาด face to face นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับในการตลาดแบบเครือข่ายของเราครับเราไปหาคนคนหนึ่งนะครับหรือว่ากลุ่มกลุ่มหนึ่งคนรู้จักของเราญาติพี่น้องของเรา จะมีทั้งคนตอบรับและคนตอบปฏิเสธ คนปฏิเสธไม่เป็นไรครับเราหาคนตอบรับจริงไหมครับแล้วเราก็ทำงานกับคนที่ตอบรับ และคนที่ตอบรับของเราครับก็จะมีรอบๆตัวของเขาจะมีทั้งคนที่ตอบรับและคนที่ปฏิเสธ เราก็หาคนตอบรับคนต่อไปครับนี่คือทักษะพื้นฐานของการสร้างธุรกิจแบบเครือข่าย แต่เราก็สามารถทำทั้ง inbound marketing ได้ด้วยนะครับการตลาดแบบดึงดูดซึ่งผมมักจะเรียกเล่นๆในส่วนตัวว่าการตลาดนกพิราบครับ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งครับมีหญิงคนหนึ่งครับเข้าไปนั่งที่สวนสาธารณะและมีนกพิราบอยู่มากมายในสวนสาธารณะ หญิงคนนั้นครับก็หยิบข้าวโพดออกมาวางบนตักครับ และเมื่อนกครับมองเห็นข้าวโพดครับก็เริ่มสนใจในตัวของหญิงชราคนนี้ครับ หญิงชราคนนี้ก็เลยโปรยเม็ดข้าวโพดไปไกลๆตัวครับ นกพิราบก็ค่อยๆขยับเข้ามากินข้าวโพดครับ จากนั้นข้าวโพดไกลๆตัวหมด หญิงชราก็โปรยข้าวโพดไปอีกครั้งครับแต่ว่าค่อยๆขยับมาใกล้ตัวเองเรื่อยๆขึ้นขยับมาใกล้ๆตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนท้ายที่สุดครับ หญิงชราหยิบข้าวโพดในมือครับแล้วแบให้นก นกพิราบมากินข้าวโพดที่มือของเธอครับ เหตุการณ์นี้ครับมีเด็กชายคนหนึ่งมองเห็นครับและเด็กชายก็รู้สึกว่าอยากจะทำแบบนั้นบ้างอยากให้นกพิราบมากินข้าวโพดในมือของเขาบ้างเขาก็เลยขอเงินแม่ครับไปซื้อข้าวโพด จากนั้นครับเขาก็วิ่งไปยังกลุ่มนกพิราบทันทีครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับนกพิราบบินหนีเด็กน้อยไปนะครับเด็กน้อยก็รู้สึกหงุดหงิดมากครับก็วิ่งไล่ตามอีก ยิ่งตามนกพิราบก็ยิ่งหนีครับ จนท้ายที่สุดครับเด็กน้อยเอาถุงข้าวโพดปาใส่กลุ่มนกพิราบครับแล้วก็หงุดหงิดกลับบ้านไปครับถุงก็แตกนกพิราบก็มากินข้าวโพดที่ถุงนั้นแต่นกพิราบไม่เข้าใกล้เด็กชายคนนั้นเลยครับ เพราะว่าเด็กชายคนนั้นครับไม่รู้จัก inbound marketing ครับไม่รู้จักการตลาดที่ดึงดูดนกพิราบเข้ามาหาตัวเรา แล้ววันนี้ครับที่เราจะคุยกันเรื่อง branding นะครับและต่อๆไปในเวอร์ชันต่อๆไปของ Kobkhun ของเราเนี่ยครับเราจะคุยกันว่า inbound marketing และการตลาดแบบดึงดูดจะทำให้เราสามารถที่จะดึงดูดลูกค้าและมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าได้ยังไงบ้างวันนี้ก็อยากฝากหัวข้อ intro สั้นๆไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับและเดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับหวังว่าทุกคนคงได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็เพจทาง Facebook ด้วยนะครับแล้วประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับขอบคุณครับ